สนามบินแตก เมื่อซุปตาร์คนนี้แลนดิ้งถึงไทย หล่อออร่าทะลุแมสก์ที่สุด แลนดิ้งถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อย วันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกหก สำหรับศิลปินนักแสดงหนุ่มพัคจินยอง หรือจินยอง ก็อตเซเว่น ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีเหล่าอากาเซ่ไทย ไปรอต้อนรับแน่นสนามบิน งานนี้จินยองก็ยังคงน่ารักทักทายเป็นกันเองกับเหล่าอากาเซ่ เซอร์วิสเซอร์ใจดีมากๆ ขณะที่โลกออนไลน์แห่ติดแฮชแท็ก Welcome จินยอง to Thailand ต้อนรับจินยองเยือนเมืองไทยในรอบ สาม ปีกันคึกคัก ทั้งนี้จินยองกำลังจะมีงาน สองพันยี่สิบสาม พัคจินยอง Fan Concert Rendezvous in Bangkok ในวันเสาร์ที่ สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยูเนียนฮอลล์ ชั้น สอง ชั้น หก ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ และนี่อาจเป็นการส่งท้ายที่จะได้เจอแฟนๆ เพราะมีรายงานว่าจินยอง ก็อตเซเว่น มีกำหนดจะเข้ากรมปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นี้